ครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์แด่พระครูมาเฒ่าพระครูมาลวงกำลวงเจียงมาสนำมาแสดงมามาจาตุตับคุณะกุจะเจ้าเจ้าเชิญกำลวงครูแด่บารมีองค์พ่อพระพิฆเนศสมสาคุ้มครองพระคุ้มครองเจ้า พระนรทองช้างเนี่ย มันเกิดรับสมปอกอาจารย์อุดมสมบูรณ์พูนสุขเจริญกำลังสุขเจริญแก้วเงินทองทรัพย์สินทานลังไหลเข้ามาสุขไทยสารทิศเด้อ สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อโอมศรีกเนสายนมหะสาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณตอนน้องกายทองพุทธสาร
เอง
รายงามสิริมงคลดลบันดาลโชคลาภวัฒนาเงินตราขจัดปัดเป่าเสด็จใดๆทั้งปวงมาลายหายสิ้นเด้อแคล้วคลาดจากพยานอันตรายต่างๆทั้งปวงด้วยรถทองช้างมงคลในวันนี้ ให้โชคดีมีชัยโชคดีมีสุขเจริญใน ทรัพย์ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเป็นขาดใจเงินไหลเต็มหมดเด้อ อายุวิ่งเฮงเจริญมีกำลังวังชาดุดังพยาคชสาร นวาจาวักจากเกิดมังมีสุขมีความสุขความเจริญสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อบารมีคชสารช้างใหญ่ พระพิฆเนศเนี่ย สิริมงคลพลายงามเด้อไงเนี่ยเก่าเอ้ยลูกลูกปอยังเนี่ยคนตา ปักรักษาคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยเด้อจากคนมาแถวมาหมากมามามาส่งมามิวมาโทมาเจียงตัวเจียงชนะกุจะกุเตประสิทธิ์ประสาทบนนอนกวนนอนเจ้า วาจาวาจาเกิดมังมีสุขมีความสุขความเจริญเด้อขอไปเลยครับอีกสามสองรอบเด้อ สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ
ครับ ตอนนี้ก็ขบวนมาถึงแล้วนะครับ สวยงามมากครับผม สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ตอนนี้ ขบวนแห่พระ มหาจักรพรรดินะครับ เดินทางมาถึงเทวาลัยแล้วนะครับผม พร้อมขบวนช้างนะครับ
ปล่อยสรุปปล่อยซะ
ตอนนี้พลายงาม กับสิริมงคลเดินทางมาถึงแล้วครับ หน้าเทวาลัยครับผม
ฮัลโหลฮัลโหลครับผมสำหรับนางอัปสรานะครับนายลำนะครับเดี๋ยวไปถ่ายภาพกับช้างข้างหน้าก่อนนะครับผม
งูใหญ่
นางรำอัปสรานะครับผมเดี๋ยวไปเก็บภาพข้างหน้า ไปข้างหน้าเลยนะครับผม ไปโซนที่ท่านพระมุนีนั่งช้างนะครับผมเดี๋ยวจะเก็บภาพ
เดี๋ยวจะเก็บภาพนะครับ ตอนนี้ก็แห่มาถึงเทวาลัยแล้วนะครับ เก็บภาพสวยงามนะครับ
อันให้ยายถามนี่จ้ะ
ครับถามไว้ไหนครับ
นี่วัตถุมงคลที่ดีพอจ้ะ
ก็มีอยู่ครับผม เป็นตะกรุดครับไม่ใช่
ป้าลงมากินข้าว
ครับครับ
มันจะลงช้างไปน้องเขียว
เดี๋ยวจะ จัด ริ้วขบวนนะครับผมถ่ายภาพ
เคลื่อนมาครับเคลื่อนขั้นนั้นมาเคลื่อนมาถึงมา
อันนี้ก็ต้องเข้ามาเคลื่อนมาเลย อ๋อ สามารถแล้วพอเดินมาไปเลย มันเดินไปเลย
ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
เดินไปเลย เดินไปนู่นเลย ไม่ต้องตรงไปเลยลูกตรงไป ตรงไปไม่ต้อง
อ้าวช้างชูงวง สวยงามมากครับผม เข้าไปเลยเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย ใครไม่ได้ภาพเสียดายนะครับ
เดี๋ยวค่ะเอามือลงค่ะเอามือลง
เข้าเฟรมเข้าเฟรม ทีละหลายคนครับรอบเดียวเลยครับช้าง จะเหนื่อยครับเข้าไปเลยครับ นั่นแหละครับ สวยงามสวยงาม ครับ สวยงามสวยงาม อ้าว สวยงามมากเลย เอาถ่ายแล้วก็มีรางวัลน้ำใจให้ช้างได้นะครับ ถ่ายภาพกันให้บริการเต็มที่ครับผม สวยงามสวยงาม ครับ ตอนนี้ เราก็แห่เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีคุณแม่ออนครับสวัสดีครับ แม่ออนนะครับอยู่สารคามวันนี้
เขาบ่ได้มาเห็น
เดินทางมาหาไอ้ ลูกๆครับวันนี้ซุ่ม SRITHAPTHAI ของเฮาเอาสร้างมาร่วมงานซอย ปูมูนี่ครับ ไม่ได้ครับ ได้สัมผัสลูกไส้ละบ่
โอ้
ได้บายละบ่
ว่าท่านได้บายจอยเพิ่นขึ้นก่อน
มาพาไป
จ้ะ
มา
<laughs> ว่ามันมาบาย ก็สิมารอทอง บายเอาก็ได้ดอก จ้ะ โอ้ยสายงามสิดอกสิริมงค
เอา เอา
ล
ป้าเบอร์แซงอยู่แม่
อืม
จับได้ไปสักพักได้ไหม
จ้ะ
ครับ
อืม บ่ได้เห็นจักเที่ย
ครับ พอดีแห่แล้วพอดีก็ มันไม่มีโฮมอยู่ก็เอาขึ้นรถมาเลย
แม่นอยู่
ครับสิเดินทางกลับบ้านต่อเลยครับเพราะว่า
ตอนนี้เอาต้นกล้วยกับอันนั้นออกขาถอยมัน
พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เล่าก็ไปแห่อยู่
มาครับ
บ้านดัน
จับข้างหน้าวะ
อ่ะไปเลยครับควานสร้างเพิ่นพาไป ได้อยู่ครับผม เอา
บ่เห็นจักเที่ยบ่ได้มาสัมผัสจักเที่ย ดูตะมอ
เดือดตะกุดนี่
สนจิตสนใจคักแล้วล่ะ
ให้ของดี
อ่า
ครับ
เฮาคน
มารับทางนี้ครับเอา
ไปคุณมนต์ไปรับ
อ่า เดี๋ยวนะ อ่า
อ
ส่งมอบตะกรุดนะครับ
ครูประกรรมเอ้ย
เอาคุณ
สากอนเจ้าเลยบุญเรื่องไงเนี่ย คุณแม่อ่อนเด้อเนี่ย จะเยี่ยมอยู่ยามบ่อยคุณเสียบไทยให้ เราจะเกิดบูชา วัตถุมงคลเป็นตะกรุด
คุณวิน
เมตตาพญาคชสารเด้อ ใครงามสิริมงคลให้เอ้ยเนี่ยดูบรรดาประธานพรเราจีคายจีคายอ่อนนำครอบครัวจะแง่จะเงื่อมกลัวจอบทำกว่า
คือ มนคือว่ามน
กูอาจะแอมเด้อดุมสบุญปุนสุขเด้อ
นี่คือว่ามน
คุณมันตีเด้อนี่
สิไปค้าไปขายสิไปเฮ็ดหยังกัน
ให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเด้อค้าขายครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นความสุขความเจริญเด้อ บารมี
คุณวิน
องค์พ่อพระพิฆเนศเด้อ
คิดมา
รักษาปกป้องคุ้มภัยเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กระเป๋าตังค์
ยานพรองค์พ่อพระพิฆเนศเด้อดลบันดาลประทานพรพระครูประกรรมเออแน่มาเสี่ยวมาหมากมามามาส่งมามิวมาเธอมาเจียงกับรัวเจียงคุณะกุจะกุเตประสิทธิ์ประสาทพรเด้อครุฑวัตถุมงคล
โอเค
เสคาถาคมจีนัง
ก็มีกวางให้ไง
ตะกรุดเมตตาพญาคชสารเด้อเนี่ยสาธุเด้อ อิติบูชาจามาราชาสัพพเสนหารังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดีวันชัยมาสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ
คุณเบนะ
โอมสิคเนสายะนะมะฮะ
อ่า
เพิ่งเก็บแล้ว
อ่า
เก็บชุน
<laughs>
ห้วย เก็บ
ไปงานหิว
ชุน
ทำงานก่อนทำงานก่อน
ชุนนะ
เออชุน
รับไปครับ
อ่าครับขอให้ทำมา
เอาส่วนตัว
ค้า
เอา
ขายรุ่งเรืองนะครับ
เอากระเป๋าตังค์อันเอ้ยอยู่ในอันของเสียยาวๆมาให้น้ำมัน เดี๋ยวแม่เอารางวัล หลอดไปรถ
ไปข้างนอกบ่
แม่นเพิ่นสิออกไปเอารถถอยรถเขามาเอาอันต้นกล้วยต้นอ้อยเขามาใส่นะ
เป็นยังไงได้พ่อเพิ่นลูกไส้ละ
โอ้ยจะเป็นดีใจแม่งครั้งมึงเนี่ย
ครับ
อยู่ในคลิปแบบว่าตัวบ่ผู้ใหญ่ว่าอยู่นี่พากันผู้ใหญ่เกินเทินเกินเทินอยู่
ครับ ลูกไส้ละใจดีครับทั้งสองเชือกเลย
คุณดีใจใจดีสุด คน ทั้งลูกสาวลูกชาย
เอารับอ้อยก่อนเร็วอ้อยหวานๆ จากคุณแม่ออน นี่ ขึ้นรถ อ้อยขึ้นรถกลับบ้าน กินน้ำทางไป วันนี้ เข้าไปลาปู่มุนีนะครับท่านก็ ให้ค่าน้ำมันรถแล้วก็ได้ช่วยงาน ฮะ
แม่บรรดาวัตถุมงคลมีให้เราบ่
อ๋อมีอยู่ครับเดี๋ยวลงไปครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ช่วยงาน ปู่มุนีนะครับ 2,000 คะแนนซุ้มศรีทับไทยนะครับขอบคุณปู่มุนีมากๆนะครับ แม่ออนก็มาถึงแล้วนะครับ
มา
เกือบบ่ท่านครับนี่
ถึงแล้วล่ะ เดี๋ยวว่าทัน
ครับผม
ไปหลงทาง
แต่ว่าก็ได้พ่อลูกไส้แล้วล่ะครับอยู่เทิงรถครับนี่มื้อนี้ดีใจหลายเนาะ
พอแล้ว จ้าโอกาสหน้านี่ไปให้ได้เลยไปหาลูกสาวอยู่ทั้งศาลต้นอ้อไปหาพ่อใหญ่
ครับผม ครับผม นี่ครับโอ้
เดี๋ยวเราจะลง
มาขึ้นมา
จากรถก่อนนะครับ
ขึ้นมาพี่เลยนะ
เย้ตี เก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บรางวัลจากแม่ออนเร็ว
เก็บ ครับด้วยครับครับดิ
ไปงาม
ครับ
งาแล้วไปตั้งว่างา
เออ
ไม่
โอ้ย
เดี๋ยวเราเชื่อ
ครับ
อันนี้
ครับคนเร็ว ครับนะ
ครับ
ไม่
เสียง
อันนี้
เอ็กแล้วนะ
ทำบุญน้ำน้องฟิล์มเฮ็ดบ้านนั่นน้ำน้องฟิล์มก็จะเด้อ
อ๋อ ครับสาธุ
เพราะว่าแม่ส่งบ่เป็น
ครับสาธุบุญครับ
ถ้าลูกสาวบ่มาก็บ่เสียก็บ่ได้นุ่งกันลูกสาวบ่มา
ครับก็จะได้สมทบทุนสร้าง
จ้า จ้า แม่น
เกยสร้างหยังครับ
จ้าจ้า
บ้านน้องฟิล์มเนาะ
จ้า
ผมก็ขออวยพรไว้ใช้ให้คุณแม่แม่อ่อนเนาะ
สาธุ
บารมีคนสารช้างใหญ่ ปกปักรักษาปกป้องกุมภัยครับให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม จะเดินนุ่งเรื่องเด้อครับลูกหลานเป็นลมโพลมไส้ดูแลพ่อแม่ครับผม
ไปหอดไปถึงน้องฟิล์มอยู่พุ่นละ
ครับ
ผู้อยู่ทั้งฟ้าทั้งผู้ลูกสาวกับพี่ฟิล์มเหมือนกันอยู่ขอ้นแก่น
สาธุน้องฟิล์มเอ ยรับรู้รับทราบเด้อแม่ออนฟิล์มลูก
แม่ได้มาเห็นแล้วล่ะ
สาธุบุญนะสาธุสาธุสาธุ
มาใส่
เก็บเร็ว
เก็บ
เก็บให้งามชุน
แล้ว
ไอ้ชุน
เอาอยู่ข้าอ้อย
เก็บมวย เก็บไหมเก็บ
ได้ เก็บนี่ดิ
เก็บเนี่ย
เก็บเก็บเก็บ
เก็บ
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 เย้ จูนมา จูนทุ่ง
รุ่น
เออ
คน ปะเก็บลง เก็บ
เก็บ
ทั้งพี่ลูก
ครับเลยครับครับ
ไป
ให้มีความสุขหลายๆด้วยครับเด้อ
ไปก่อนนะ
เอา นิ่งย่างไปเลยครับเอา
มาเลยครับมาเลย
นี่แหละครับความสุข ก็มีอาหารเยอะแยะมากมายจากแม่ FC นะครับมาก็ขับรถมาไกลครับผม ก็อยากจะเจอช้างนะครับ
โอ้ยได้กินของหวานอีก
ฮะ โอเคโอเคครับผมครับ ดีใจหลายๆครับคุณแม่ออนนะครับก็มาเยี่ยมมาหาลูกชาย คู่หูดูโอครับผมกับพี่ยังครับนี่
มนตรีครับ
พี่มนตรีเนาะพี่ประจักษ์ก็สิไปเดินทางไปหาพ่อใหญ่ต่อครับ ไปเอาบุญน้ำกันต่ออยู่บันดาลพุ่นละครับผมขอบคุณหลายๆคุณแม่เด้อ
จ้า
ครับ
กดแชร์
ขับขี่ปลอดภัยครับผมเดินทางกันแล้วเนาะ
ไลค์ subscribe
ครับผม
Family สีทับไทยจ้า
วันนี้ก็ ครับผมกด subscribe เนาะ
จ้า
Family SRITHAPTHAI เด้อครับ นี่ทีมงานซุ่ม SRITHAPTHAI ก็เดินทางต่อครับผม ไปเบิ้งพ่อใหญ่ไปให้กำลังใจพ่อใหญ่ครับ อยู่บ้านปอหู อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดินทางแล้วครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับช่อง Family SRITHAPTHAI ครับขอสวัสดีครับ